สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา Channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำ อาหารเจต้มจับฉ่ายนะคะ ต้มจับฉ่ายเจนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเห็ดหอมนะคะ มีผักต่างๆนะคะ มีกะหล่ำปี มีกวางตุ้งนะคะ กาดขาวนะคะ หัวไชเท้า แครอทนะคะ แล้วก็ ใบขึ้นช่ายนะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมี ซอสปรุงรสเจ ซีอิ๊วขาวนะคะ แม็กกี้ แล้วก็มีซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้ แล้วก็เกลือป่น แล้วก็ น้ำมันสำหรับไว้ทอดนะคะ ค่ะ ส่วนเห็ดหอมเราก็แช่น้ำแล้วนะคะ แช่น้ำ เดี๋ยวเราจะเอาไป ผัดก่อนนะคะ ไปผัด ที่จะเอาไปต้มก็จะมีกะหล่ำปลี ผักกาดขาว กวางตุ้งนะคะ ต้นขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็แครอท ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ โปรตีนเกษตรนะคะ ส่วนโปรตีนเกษตรนี้เราจะเอาไปต้มเราจะเอาไปทอดก่อนนะคะ ไปทอดก่อนจะเอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกเราไปทอด ส่วนของโปรตีนเกษตรก่อนนะคะ แล้วก็ ผักต่างๆ เราก็จะเอาไปผัดก่อนนะคะ มันจะอร่อยมากขึ้นนะคะ เอาไปผัด เอาผักกะหล่ำปี เอาพวก กาดขาว เห็ดหอมอะไรไปผัดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะไป นี่เราใส่น้ำสต๊อกที่เราแช่น้ำเป็นน้ำของเห็ดหอมนะ เอาไปกินได้ เดี๋ยวเราต้มให้เดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงรสค่ะ ต้มไปสัก30 นาทีก่อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาใส่เกลือนะคะประมาณ ช้อนชา ใส่น้ำตาลนะคะนี่เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะตาลค่ะ หม้อหนึ่งเลยค่ะวันนี้เยอะอยู่ ซอสถั่วเหลืองปรุงรส ฝาเขียวเจนะคะ4 ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แม็กกี้ค่ะ ต้มต่ออีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราต้ม ต่อไปอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ค่ะ ค่ะนี้เราก็ต้มมาประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมดู รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ต้มอีกสัก10 นาทีเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะต้มจับฉ่ายเจเสร็จแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรัณยา Channel ด้วยนะคะขอบ